ครับทุกคนวันนี้มารีวิวขนมไดโนเสาร์
ว้าว ขนมอะไรเนี่ยลูกตาไดโนเสาร์ปาร์คเหรอ
ขนม ครับ
เพื่อนๆน้องวินเทจบอกว่าขนมอันเนี้ยเป็นขนมห่อเล็กๆที่มันอยู่ข้างในอะค่ะเพื่อนๆ
ใช่ครับ
ตอนนี้มันเป็นห่อใหญ่ใช่ไหม
ในดูนี่หนูมี ครับ
อ๋อตอนนี้มันเป็นห่อใหญ่ไม่เอามาแกะตรงนี้เลยค่ะมารีวิวให้เพื่อนๆดูค่ะ
โอ้ โ
มาดูข้างในนะคะเพื่อนๆอันนี้ห่อละ170 บาทใช่ไหม
ใช่ครับ
ห่อใหญ่ค่ะแล้วเรามาดูข้างในกันว่า ข้างใน จะเป็นยังไงกันนะคะ
เอาหนูเอาสิ
แกะตรงนี้เลยนี่มันมีรอยเห็นไหมคะรอยฉีกเลยค่ะโอเคฉีกยาวเลยค่ะ ฉีกยาวเลย อันนี้มาอันนี้ขยะ
อะไร
ฉีกออกเลย ฉีกเลยค่ะฉีกยาวเลยค่ะ ดูสิคะกล้ามเนื้อมือเด็กของคนนี้เขาจะเป็นยังไงเขาจะช่วยเหลือตัวเองได้ไหม ฉีกเลยค่ะฉีกตั้งแต่ข้างบนเนี่ยจับฝั่งนั้นช่วยกันอ่ะ ไม่จับตรงนี้ค่ะจับตรงนี้ค่ะ แล้วแม่จะดึง น่ะเห็นไหม จับแรงๆฉีกแรงๆ ฉีกเลย
ดังปัก
แล้วเอาออกมา ให้เพื่อนๆดูข้างในเป็นยังไง ว้าวมีมันบรรจุกี่ห่อออกมาให้หมดเลยนี่ห่อหนึ่ง
ว้าวต่อยาวมาก
สองค่ะเพื่อนๆสองห่อแล้วค่ะ
วิ่ง เหมือนแม่มุกพ่อเลย
โลสามแล้วค่ะเพื่อนๆ
แย่หนู
สี่ค่ะ
เฮ้ย
สี่ห่อแล้วค่ะน้องวินเทจแกะออกมาอีกสี่ห่อแล้วตอนนี้มีอยู่สี่ห่อแล้วนะคะ ห้ายังไม่หมดเหรอลูกห้ายังไม่หมดเลยเพื่อนๆ
แล้ว
หกโอ้หมดแล้วค่ะดูที่ในถุงเหลือหรือเปล่าดูดิ
ว้าว ไอ้หนู
จับมาดูหน่อยเร็วๆมีเหลือไหม
มาแบะ
บอเบโอเค แล้วมาดูข้างในค่ะว่า
พูด
ข้างในจะเป็นยังไงนะคะ
เสียงดัง
เสียงดังฝนตกเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นห่อที่อยู่ข้างนอก ต่อจากซองใหญ่นะคะเรามาดูข้างในเลยค่ะ
ดูนี้ก่อนก็ได้
น้องวินเทจดูให้เพื่อนๆดูว่าข้างในมันเป็นยังไงมันเป็นขนมอะไรเปิด
เฮ้ยหนุ่ม
ครับ ไหน มันเป็นยังไงทีนี้ขนมอ่ะ ไหนยกให้เพื่อนๆดูหน่อยอ๋อมันเป็นรูปอะไรคะ
ลุง
เป็นรูปอะไร
แล้วหนูจะไม่มีหาง
ไดโนเสาร์ไม่มีหางอร่อยไหมครับบอกเพื่อนๆไปซื้อได้ที่ไหนนะคะ
เราเล่น
อ๋ออันนี้นะคะมันเป็นจุดของฝากเวลาเราเดินทางไปไหนก็แล้วแต่ถ้ามันเป็นร้านของฝากเราก็เข้าไปซื้อเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวเขาก็จะมีถุงห่อใหญ่เอาไว้ให้เราไปซื้อใช่ไหมคะก็จะเป็นถุงแบบนี้ใช่ไหมลูกถุงแบบนี้เลยค่ะเป็นถุงห่อใหญ่แบบนี้เลย ราคาอยู่ที่170 บาทนะคะเพื่อนๆตอนนี้มาดูว่าน้องวินเทจนะคะ
มันหนูจะไล่หาง
อร่อยเปล่า
อะไร
ไม่แบ่งปันเลยอ่ะให้เพื่อนๆกินด้วย
ยำยำ
โอเคอย่างนี้สิเราต้องรู้จักแบ่งปันให้เพื่อนๆกินด้วยนะคะบอกเพื่อนๆว่าอร่อยไหม
อุ้ย อร่อย
อร่อยยกยังไงยกนะ ยกนิ้วไหมนะ อร่อย very good โอเคนะคะเพื่อนๆหาซื้อได้นะคะตามจุดบริการที่เขาแบบเขียนว่าของฝากของฝากเราเข้าไปซื้อเลยห่อใหญ่แบบนี้ค่ะ อร่อยไหมครับ โอเคเพื่อนๆบรรจุอยู่ข้างในตั้ง6ห่อเลยนะคะ กินไม่หมดเลยเนาะโอเคค่ะบอกเพื่อนๆว่ายังไงอย่าลืมอะไรนะคะ
อารมณ์กบกับอะไร
ไม่สำหรับอะไรครับ
สำหรับคลิปนี้ต้องรับ
ลาไปจริงๆค่ะเพื่อนๆลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะอย่าลืมนะคะ
เฮ้ย
ช่องน้องวินเทจ พาเพลินใช่ไหมครับบอกเพื่อนๆหน่อย
น้องมีแต่ยูทูบ
น้องวินเทจ YouTube บ๊ายบายจุ๊บก่อนจุ๊บเพื่อนๆก่อน